โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมเฮ้ฝนตกเฉย <laughs> มาตกอะไรตกกูอัดคลิปนี้โอ้โห ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ต้องขออภัยนะผมแต่มันตกไม่เบาหรอกเอ้ยมันตกไม่แรงดิให้ตายเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการส่งรถเกี่ยวครับทุกคนครับตามคำขอนะครับผมนะส่งรถเกี่ยวนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาเสียงเกมขึ้นก่อนแล้วกันนะผม ส่งรถเกี่ยวนะครับผมนะ ก็คือเดี๋ยวเราคือหางตัวนี้รถเกี่ยวมันขึ้นไม่ได้หรอกเดี๋ยวต้องไป ทำการเปลี่ยนหางที่บริษัทเรานะครับผมนะเดี๋ยวทำการไปเปลี่ยนหางที่บริษัทเรานะครับโอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ทำการในนี้ก่อนไปกลับรถก่อนเพราะว่าเราจะต้องย้อนกลับไปที่นู่นนะครับผมนะเฮ้ยมันมันทำไมมันบั๊กชนอากาศทำไมวะเนี่ย อู้ยังเบื่อเลย อี มันบั๊กชนอากาศอะทุกคน หลุมอากาศชนเหมือนไอ้นี่เลยนะ ชนเหมือนไอ้เครื่องบินเลยนะเนี่ย ชนหลุมอากาศเนี่ยโอ้มันจะมีที่กลับรถหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ อันนี้ลอยเรามาส่งแมคโครนะผมแชทสองสามสามสองสาม จี ซี นะผม นิวโลโก้นะครับลอยเรามาส่งครับเดี๋ยววันนี้ไปส่งรถเกี่ยวนะทุกคนมีลูกค้าสั่งรถเกี่ยวนะครับ เชี่ยมีที่กลับรถไหมเนี่ยอันนี้คือผมวิ่งมากลับรถได้เลยทุกคน ผมเอ้ยสะพานนี่คุ้นๆว่ะเฮ้ยตรงนั้นมันคุ้นๆว่ะทุกคน ทุนคุ้นนะเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่ที่กลับรถเดี๋ยวกลับรถก่อนคือรถคันนี้มันไม่สามารถไปได้คือไปแค่นั้นน่ะเรียบร้อยครับไม่สามารถกลับมาได้แน่นอนครับ รับประกันได้เลย รถนี่ ไม่มีความแรงซะเลยนะผม คือมันแรงแรงอยู่ครับอ๋อเดี๋ยวมึงจะดีฟทำไมเนี่ย <laughs> คือคือแรงอยู่ครับแต่แรงแรงบนถนนทางดีๆนะผมนะ เนี่ยผมหลังจากที่เราเอามาส่งลูกค้าแล้วเราก็ทำการกลับไปแล้วเลยเฮ้ยตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ยว้าวเฮ้ยตรงนี้สวัสดีครับสั่งไหมครับคือเราเราไม่ได้มาส่งตรงนี้ครับเฮ้ยอันนี้มันฟาร์มอะไรวะเนี่ยอ๋อฟาร์มแกะเหรอ มันมันต้องเป็นฟาร์มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม อ๋อ น่าจะเป็นเอ้ยฟาร์มฟาร์มฟาร์มวัวนี่ว่ะ ฟาร์มวัวก็ก็บ้าแล้ว นี่ฟาร์มแกะครับผมเออฟาร์มแกะ ตรงนี้คือฟาร์มแกะนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาแกะมาส่งนะครับผมนะแต่วันนี้ส่งเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ส่งอันนี้ก่อนปิดเดลิเวอรี่ แต่วันนี้เดี๋ยวขอส่งรถเกี่ยวกันแล้วกันนะผมนะเอ้ นะผม ไปไปไป เออเดี๋ยวขออนุญาตถอยรถก่อนแล้วกันนะผม ขออนุญาตเดินทางเลยก็ได้ผมนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมจะติดแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แม่งจะติดอย่างเดียวเลยลูกพี่ สะพานนี้คุ้นๆนะทุกคนนะทางตรงนั้นมันคุ้นๆมากเลยนะผม <laughs> คุ้นมากเลยครับขออนุญาตเดินทางหน่อยก็แล้วผมก็คือคลิปนี้มันจะมีจะมีแค่การเดินทางนะครับผมไม่มีการจกไม่มีการขุดอะไรทั้งสิ้นนะครับผม แต่ก็มีรถเกี่ยวขับบ้างนะครับนี่เดี๋ยวเราลุยกันเลยเดี๋ยวจ้วกันเลยครับผม เดี๋ยวลูกค้าเขาไปดูมาเขาไปดูมาแล้วนะครับผมรถเกี่ยวนะเดี๋ยว เราก็ทำการส่งให้ลูกค้านะครับอ้าว ไอ้เชี่ยชนอากาศอีกแล้ว ผมยิ่งกลัวรถผมติดอยู่ โอ้โห มันชอบชน ชนอากาศครับทุกคนครับเออ ชนอากาศอะไม่รู้เป็นไรนะครับ โอ้ไปกันเลยครับผม สวัสดีครับนี่ โอ้ยทำไมมันจ้าอย่างนี้วะเนี่ย แสงมันจ้ามากครับผมส่งตอนเที่ยงเที่ยงนะครับผมแดดก็จ้านิดนึงนะทุกคนนะ แดดจ้ามากเลยครับแดดผู้หญิงนะแดดผู้หญิงนะครับแดดจ้านี่เป็นหนึ่งดอกเลยทุกคน เดี๋ยวออกซ้ายไปเลยแล้วกันครับผมออกซ้ายออกถนนใหญ่ไปเลยนะครับ ใช่ถนนใหญ่หรือเปล่าวะเนี่ย ใช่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  ออกขวานู่นนู่นเราจะไปส่งฝั่งนู้นนะทุกคนนะ เออเราจะไปส่ง เออเลี้ยว เลี้ยวไหนวะเนี่ย เลี้ยวขวา เลี้ยวเลี้ยวซ้ายออกไปนะทุกคนนะ เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวซ้ายมั่วชิบหายแล้วกูเนี่ยนะผม เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปผิดทางแล้วเปล่าวะเนี่ย ไม่ผมว่าผมจำทางได้อยู่นะไม่ไม่ผิดไม่ผิดเราจะมาส่งตรงนี้นะทุกคนนะนี่ตรงนี้ตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไปเอารถที่ตรงนี้นะครับผม โอเคเลยครับผม ไปกันเลยครับผม ครับผมช่วงเช้าๆวันนี้ก็ดูงานเอ่อส่งของไปนะครับผม ดูการส่งของนะครับในตัวกันเลย ว้าวน้องนี่ครับผมเราไปส่งตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเลย เออโอ้ขออนุญาตซิ่งเลยกันนะผม ซิ่งได้แค่นี้แหละนะผม อ๋อสวัสดีครับขออนุญาตแซงนะครับ อ๋อคังไอ้แบบนี้ต้องขับคีย์บอร์ดครับทุกคนครับ <laughs> ไม่งั้นอันตรายครับผมอันตรายมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม นะแซงแซงอย่างเดียวผมอะแซงอย่างเดียวนะครับผม แซงอย่างเดียวครับไม่ไม่ต้องห่วงครับ อ๋อนอนนอนนอน จั่วกันเลยทีเดียวนะครับผม เออรถสวนมารถสวนโอ้โหโกเบคันนี้แม่งยังตกเทรลเลอร์ยังไม่หายเลยนะครับผม เกียร์ไฟเอ้ยอยากเกียร์ไฟมากเลยครับผมช่วงนี้ สวัสดีครับโอ้ย ใกล้ถึงแล้วทุกคนใกล้ถึงแล้วอดใจรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหางนะครับทุกคนเปลี่ยนหางนะครับ คือเปลี่ยนหางเปลี่ยนหาง คือหลังจากที่ส่งไอ้ส่งรถแมคโครแล้วเสร็จปุ๊บก็มาส่งรถเกี่ยวต่อเลยนะครับผม คือการส่งรถเกี่ยวรถแมคโครต้องใช้เอ่ออันนี้นะครับผม ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรหางโรเบตนะครับทุกคน หางโรเบตนะครับปึ๊บ พ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าพ้นมั้ง น่าจะพ้นหรือมั้ง พ้นไหม ไม่น่าพ้นว่ะทุกคน เหยียบฟุตบาทไปมันก็ต้องเหยียบอยู่แล้วเนาะไม่เป็นไรหรอกนะครับผม มันก็ต้องเหยียบอยู่แล้วแหละ เออสวัสดีครับเอ้ยอันนี้คือบริษัทเรานะทุกคนนะบริษัทขนส่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาหางมาถอดไว้ตรงนี้นะครับโอ้โหมึงเลี้ยวแคบๆแบบนี้เลยวะเนี่ยไม่เป็นไรครับผมมันเหยียบอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเหยียบโอ้เหยียบม้านั่งเลย เหยียบม้านั่งกันเลยทีเดียวนะครับโอ้ เดี๋ยวเอาพ่วงถอดไว้ตรงนี้นะครับผม เปิดเอาขออนุญาตถอดพ่วงไว้ตรงนี้หน่อยแล้วกันนะผม แม่ โอ้โหเชี่ยมึง เออจะไม่คิดจะตรงกันเลยเหรอ โอเคยังไว้ตรงนี้นะพี่นะ เดี๋ยวผมไปใส่พ่วงก่อนแล้วกันนะผม นี่ครับวันนี้เป็นเจ้าช้างนะทุกคนนะ เจ้าช้างนะครับ เจ้าช้างไวไฟทำไม กระจกมันมองไม่เห็นเลยวะเนี่ย อ่าปึ๊บนี่เย็ดเก้ นี่ไปไปเดี๋ยวเราทำการเอา เอาโอ้โหฟังเสียงล้อดิ ปื้อโอเคกด X คือหางตัวนี้เป็นหางใหม่นะทุกคนนะสามารถเอ่อ ทำเป็นหางตัวไอ้มีสะพานแบบนี้ก็ได้หางปลาแบบนี้ก็ได้หรือจะทำแบบไม่มีหางก็ได้นะครับผม ขออนุญาตเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าจะเก็บร่มครับทุกคนครับผมว่าจะเก็บร่มเก็บได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าเก็บได้อะ ต้องเดินเดินออกไปก่อนนะผม โอ้โห ลูกค้าเขา ลูกค้าเขาดูเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับลูกค้าเขาดูงานเรียบร้อยแล้วครับก็คือประทับใจครับทุกคน ประทับใจในการไอ้นี่นะครับประทับใจในเสียง นะผมประทับใจในเสียงอ่าอะไรวะเสียงในเนี้ยเสียงเทอร์โบนะครับผม แล้วเขาก็จัดได้เลยครับผมสีน้ำเงินนะครับอ่าลูกค้าจัดสีน้ำเงินนะครับ ใหม่ถอดด้ามใหม่แกะกล่องครับผมนะนี่ ใหม่แกะกล่องไปเลย ใหม่แกะกล่องนะผม เราต้องไปช้าๆให้ลูกค้าครับ นะไปแบบให้ลูกค้าพอใจนะทุกคนนะ โอเค แป๊บนี่ ดีเรียบร้อยครับผม ส่งรถเกี่ยวลูกค้าผมถึงมือแน่นอนครับผมไปกับผมนี่ถึงมือแน่นอนครับผมไม่มีอุบัติเหตุครับรับรองได้นะครับผมนะ <laughs> กดล็อกนะผมนี่ล็อกเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็หางขึ้นครับผม แม่หางขึ้นเรียบร้อย ครับตรวจตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับทุกคนครับดี ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับนี่หลอกกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะเจ้าช้างไฟไฟนะผมนะ เย็ดเข้โอ้โห ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันได้เลยครับล็อกเรียบร้อยมัดเรียบร้อยนะครับผมนะ มัดเรียบร้อยนี่ครับตรงนี้เป็นไฮดรอลิกนะทุกคน นี่โอ้โห รอจัดประหลัดบอกนะครับผมขนาดประหลัดลาออกก็ยังบอกว่าลาออกอยู่เหมือนเดิมนะครับผม คืออะไรมุกอะไรแม่งมุกอะไรก็ไม่รู้เอ้ยเปิดประตูได้ด้วยเย็ดเข้อุ้ยมีอะไรเต็มเลยว่ะโอ้ โอ้อะไรเต็มเลยนะผมอันนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้เอ้าเปิดไม่ได้แต่เดินทะลุได้ โอ้อันนี้ยางรถเต็มเลยนะทุกคนเนาะ อะไรเต็มเลยนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นอู่นะครับ อู่นะครับสามารถมาเรียกใช้บริการได้เดี๋ยวเราจะเอารถเจ้าช้างไฟไฟไปส่งลูกค้าแล้วนะทุกคนนะ ไปครับผมนะเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับ ไปเลยนะครับผมบีบแต่ ที่ที่เราจะไปส่งก็คือเป็นที่ตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้ตรงนี้ เเขาทำที่จอดรถไปแล้วนะครับผมเขาจะทำการธุรกิจ รถเกี่ยวแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันเลยครับนะ สวัสดีครับส่งลูกค้ากันเลยครับผม รถเกี่ยวเจ้าช้างไฟไฟนะครับผมนะส่งลูกค้ากันเลย ลูกค้าออเดอร์หนึ่งคันครับผมนะหนึ่งคันไม่สั่งสักสิบคันหน่อยแล้ว <laughs> เออจะได้ไปส่งเยอะๆหน่อยครับผมนะ นะครับคือในการส่งรถนี่ต้องใช้โลเบตนะทุกคนนะย้ำอีกครั้งนะต้องใช้โลเบตนะครับใช้จะไปใช้แบบเทรลเลอร์กากๆวิ่งถอยหลังขึ้นนี่ไม่ได้นะทุกคน เออไม่ได้ไม่ได้นะครับผม ไปกันแล้วผม อ๋อบรู จวดกันเลยทีเดียวนะผมนะ อ๋อไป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 ส่งลูกค้าส่งลูกค้ากัน ลูกค้าไว้ใจได้นะครับลูกค้าไว้ใจได้นะครับเด้ ไม่มีทาง เป็นไปได้ที่มันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับลูกค้าครับนี่เห็นไหมแวบแวบมีประสบการณ์แล้วในการขับรถในครั้งนี้นะผม <laughs> ประสบการณ์เยอะนะผม ประสบการณ์โชคโชยนะผมได้ โอ้ เห็นไหมวิ่งส่งลูกค้าฉลุยเลยนะครับผม อ่าฝนหยุดไปแล้วครับทุกคนครับฝนหยุดไปแล้ว โอ้ โอ้ทำไมทางนี้มันคดเคี้ยวอย่างเลยนู่นนะผมที่เราไปส่งตรงนู้นนะครับ บู เที่ยงนะผมเวลาเที่ยงเที่ยงนะครับนี่ส่งลูกค้านะครับตามจริงต้องไปส่งช่วงสายๆเช้าๆนะทุกคนนะ เร็วๆเร็วพี่เร็วๆหน่อยโอ้โหไปทางไหนวะเลี้ยวนี่เหรอ เลี้ยวตรงนี้เหรอ น่าจะเลี้ยวตรงนี้นะครับ โอ้ยจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะไปได้อยู่มั้งครับ น่าจะได้อยู่มั้ง สวัสดีครับมาส่งแล้วครับลูกค้าครับลูกค้าเขาจะยิ้มแป้นเลยแหละครับผมมา ลดราคา อ่าสองสามล้านมาส่งเนี่ยนะผมนะ น่าจะสองล้านนะครับชอช้างเนี่ย ไม่ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เลยนะผมเรื่องรถเกี่ยวนี่ คือโรเบตเข้าไปไม่ได้ครับทุกคนครับต้องจอดไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินรถเข้าไปนะครับ นี่ต้องจอดไว้ตรงนี้นะครับ นี่โอเค มาแล้วครับลูกค้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขับลงให้นะครับเดี๋ยวอาสาขับลงให้นะครับอุ้ยตัวนี้ ลงนิ่มมากเลยโอ้เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะทุกคนนะเฮ้ย โอเคผมมาถึงแล้วครับเดี๋ยวเดินเข้าไปตรงนี้ไปตรงนั้นไปตรงนู้นแล้วก็ไปตรงนี้นะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดไว้ลงรถเลยลูกค้าเขาบอกนะผมนะนี่ เดี๋ยวไปจอดไว้บนรถเลยแล้วกันนะครับนี่ ไปแล้วผมมาลงให้ครับลูกค้าครับ นี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัดเครื่องเลย นี่มีระบบกางอุ้มแบบบลูทูธนะลูกค้านะ เออลูกค้า แหว โอเค มันมองไม่เห็นแท็กเลยว่ะ ขออนุญาตมองแท็กหน่อยแล้วกันนะผม จะได้ส่งลูกค้าถูกต้องนะครับผม เยอะ ค่อยๆลงครับผมค่อยๆลง ไป roller carrier นี่มันไม่หมุนเลยนะเนี่ยนะครับผม ไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลงมาก็ชนเลยครับผมนะ ลงมาก็ชนเลยครับโอ้ย ไม่แล้วผมเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่อยู่ดีครับ ไปครับผม เรามาส่งลูกค้าเราต้องขับนิ่มๆครับทุกคนครับนี่เดินแค่นี้ก็พอนะผมนะนะ อย่าไปเดินเร็วนะผม อ่า ลูกค้าบอกเอาไปจอดไว้บนโรงรถเลย ได้ครับผมนะได้ครับจอดไว้บนนู่นเลยครับ โรงรถนี้ต้องขึ้นด้านข้างนะทุกคนนะ <laughs> ขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะมันสูงเกินไปนะผมมันชันเกินนะผมนะโอ้โห ขึ้นด้านข้างนะครับผม ไม่ ถอยหลังขึ้นถอยหลังขึ้น โอ้เละหมดแล้วเละหมดแล้วโอ้โหเปื้อนโคลนหมดแล้วเนี่ย เอ๊ะเจ้ขึ้น ส่งลูกค้าเรียบร้อยครับผม เฮ้ยชนชน เสร็จไปอีกหนึ่งครับผมในการส่งลูกค้าในครั้งนี้นะครับผม นี่ เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งลายนะครับผมในการส่งลูกค้าในครั้งนี้เจ้าช้างไวไฟครับทุกคนครับ ส่งเจ้าช้างไวไฟสีน้ำเงินนะครับผมเอาข้างหลังทำไมมันเนียนดีวะเนี่ย ข้างหน้าแม่งสูงชิบหายเลยนะผมนะ โอ้ข้างหน้าอย่างสูงเลยดูดิ นะครับผมนี่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับทุกคนครับสำหรับ การส่งนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับนะครับผมแล้วก็รอติดตามชม การ ส่งรถได้อีกนะครับผมนะรอติดตามชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ